โอเคนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ KAPO Channel ก็กลับมากับทรงผมอันหล่อเหลานะครับ โคตรเฟี้ยว โคตรตึง โคตรอันตรายนะครับ ดูตัดมาประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ โคตรชิลอ่ะ และวันนี้นะครับผมจะมาสุ่มสไตล์บัตรใหม่นะ ตอนนี้ผมก็ใช้เป็น basic อยู่นะ จากคลิปที่แล้วผมใช้อีโป้นะครับ ที่ผมเป็น basic เนี่ยก็คือผมเอามาเปลี่ยนเล่นๆนะครับ มารอดูกันว่าคลิปนี้จะได้เป็นหมัดอะไร ถ้าหมัดซ้ำเราไม่เอา เพราะความหล่อของผมนี่มันโดนใจ ขอหมัดดีๆหน่อย LONG GUARD โอเคนะครับ เอาเป็นหมัด LONG GUARD ก็ได้นะครับ เพราะว่าหมัด LONG GUARD นี่ผมบอกเลยผมจะทำให้มันแขนยาวๆแบบลองๆ ปั๊มปั๊มปั๊ม มารอดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่า ผมจะเล่นใช้ได้หรือเปล่า เออ ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย และไปรับชมคลิปกันได้เลย Let's go โอเค ตอนนี้นะครับผมก็ได้คู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนคู่ของผมจะกด emote นอนอยู่นะ โคตรเฟี้ยว อุ้ย โคตรน่ากลัวเลย มา วะเชิงปั๊ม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 โอ้ยใจเย็นใจเย็นปั๊มปั๊มโอ้ยมัน perfect dodge ใส่ผมอือหือไอ้นี่มันของแข็งเหรอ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 เราของแข็งเหรอเดี๋ยวเจอหมัด LONG GUARD ผมแค่นั้นแหละไปโอ้โห perfect dodge สวยมาก ไป สู้ตาย สู้ตาย พลาดเหรอ มาดิ เดี๋ยวเจอผมแค่นั้นแหละ อย่าให้พลาด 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 ปั๊ม อย่าให้พลาด โอ้โห ชุด stamina มันเหลือเยอะโอ้ยก็แตก ไอ้ stamina มันก็หมด โอ้โห แล้วผมโดนหมัดหนักมันด้วย มา ขออนุญาตซัดคืน ขออนุญาตซัดคืน โอ้ย stamina หมดเหรอน้อง ปั๊ม คลิกขวาไปโอ้ยใจเย็นดิ โอ้ย ไอ้นี่มันเดือดจังวะ ไป ไป โอ้ยตาย เรียบร้อยครับน็อกเอ้ย ยกเลข เอ้ย ยกเลข เอ้ย ยกเลข เอ้ย ยกแรกผมก็น็อกไปนะครับ โอ้โห คู่ต่อสู้เหลือเรื่องนิดเดียวเอง ผมไม่ยอมหรอก ไป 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 อยากโดนเหมือนกันว่ามันจะของแข็งแค่ไหน อยากเป็นธรรมดา ไปไปไปเรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมก็น็อกคู่ต่อสู้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งแต้มนะครับ มารอดูกันว่าใครจะพลิกเกมได้ก่อน ไอเอาดิ สวยงาม อันตอนนี้ ulti ผมก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มารอดูกันว่า ulti ของ LONG GUARD อะแค่นี้อ่ะ อย่าให้เลือดมันดีดิ เลือดมันรีแล้ว เดี๋ยว ulti ผมเสียฟรี ไป สาดไป สาดไป ยืนรับหมัดก่อน ไป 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 ปั๊ม เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมก็นำอยู่ที่สองต่อหนึ่งแต้มมารอดูกันว่าคู่ต่อสู้จะพลิกเกมได้หรือเปล่า ตอนนี้ก็เปิดร่างทองแล้วนะ คู่ต่อสู้ฝั่งมันอะมา อุ้ยอุ้ยซูเปอร์แมนไฟว่ะ น่ากลัวเนี่ย ไป ไป สาดไป ไป สาดไป อุ้ย ใจเย็น อยากโดน ulti ว่ะ มา มา ขอยาสาดบ้าง โห ulti หมดว่ะ ปั๊ม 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 ตัดเลือดมันให้ได้มากที่สุดแล้วกัน เรียบร้อยโดน เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็สองต่อสองแต้มมารอดูกันนะครับ ว่าใครจะได้ ulti ก่อน แล้วใครจะกด ulti โดนก่อน ซึ่งผมว่ามันยังไม่ได้ ulti หรอก มันยังไม่ใกล้เคียง รอจังหวะที่ใช่ อ่ะ จังหวะแดดเนี่ย ต่อยมันเลย ไป ต่อยมันเลย โอ้โห อ่ะสวย อันติว่าว ไป ซัดไป ปิดเกม เรียบร้อยครับ หันหลังต่อยแค่นั้นแหละ สเต็ปผมอ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับหมัด LONG GUARD นะครับ โคตรตึงนะครับ ตบหลบ ulti ได้ตั้งสามรอบ เอ้ย สองสามรอบนี่แหละ ก็โคตรเฟี้ยวโคตรตึงเดี๋ยวมารอดูกันว่า
โคตรเฟี้ยวโคตรตึง
spin จะได้อะไร ได้เป็นสามร้อย cash นะครับ โคตรน้อย แต่ว่าก็เอาไปหมุน spin ได้อยู่นะ สำหรับคลิปนี้กับหมัด LONG GUARD ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย